สสเจี๊ยบกลับมาแล้วก็มีการโพสต์ภาพของตัวเองป่วยไปเยอรมันเนี่ยไปประชุมไปดูงานแล้วยังอุตส่าห์ไปกล่าวโจมตีกฎหมายของประเทศไทยและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยตัวเองเป็นสสนะเหมือนกับไปเผาบ้านตัวเองให้กับต่างชาติฟัง นี้ประเด็นการเมืองที่มีการกล่าวถึงกันมากก็คือการป่วยโควิด ของสสเจี๊ยบอมรัตน์นะฮะ หลังจากที่เดินทางไปเยอรมัน
ค่ะ
แล้วก็จริงๆไปกับสสอีกหลายท่านนะฮะแล้วสสท่านอื่นเป็นยังไงไม่ทราบนะแต่สสเจี๊ยบกลับมาแล้วก็มีการโพสต์ภาพของตัวเอง ป่วยนะฮะเนี่ย บอกว่าติดโควิดนะฮะ
อืม ค่ะ
ติดโควิดหลังกลับจากเยอรมัน นะได้โควิดเป็นของฝากจากเยอรมนี
เหรอ
นะอันนี้คือภาพที่เจ้าตัวโพสต์นะฮะ
อ๋อนอนโรงพยาบาลเลยนะ
โพสต์รูปตัวเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล แล้วก็ดูจากอาการแล้วเนี่ยคือเหมือนอาการหนักนะต้องนอนอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆ
คือผมก็ป่วยนะโควิดผมก็เคยป่วยแต่ผมไม่ถึงขนาดนี้นะ
ค่ะ เออดิฉันก็เหมือนกันนะ
คุณหมิวถึงขนาดนี้ไหม
ไม่ถึง
ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเลยอันนี้ล้มหมอนนอนเสื่อของแท้เลยเนี่ย
มีรอบแรกนู่นเลยอะเข้าโรงพยาบาลแต่อันนี้มันล็อตหลังแล้วไง
เอ้ยแล้วคุณเจี๊ยบก็น่าจะฉีดวัคซีนหลายเข็มอยู่นะ
อาจจะหนักจริง อืม
ใช่ไหมแม้ว่าจะมีพรรคพวกด้อยค่าวัคซีนก็ตามแต่ก็เห็นพวกด้อยค่าอะไรก็ไปฉีดกันอยู่
ค่ะ
คุณเจี๊ยบเองก็น่าจะฉีดนะฮะ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะอันนี้คือสสเจี๊ยบนะฮะพรรคก้าวไกลหลังจากกลับเยอรมันนะฮะแล้วเจ้าตัวก็โพสต์ภาพใน Facebook นะฮะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ตอนที่เดินทางไปเยอรมันนะฮะแล้วก็ได้มีการเปิดเผยด้วยนะมีคนมาถามว่าเนี่ยไปที่เยอรมันแล้วได้คุยเรื่อง112หรือเปล่านะสสเจี๊ยบก็เล่าให้ฟังว่า นะเล่าค่ะไม่พลาดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นไหม ไม่พลาดอยู่แล้วเล่าค่ะเนี่ยมาถามได้เล่าเรื่อง112ให้สมาชิกรัฐสภาเยอรมันฟังด้วยไหมครับ
เออเล่าค่ะ
นะ ก็เท่ากับว่าเดินทางไปเยอรมันเนี่ยไปประชุมไปดูงาน แล้วยังอุตส่าห์ไปกล่าวโจมตีกฎหมายของประเทศไทยและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ให้กับต่างชาติฟัง ตัวเองเป็นสส
ค่ะ
นะ ก็เหมือนกับ ไปเผาบ้านตัวเองอะ
อืม
นะในต่างประเทศนะฮะ นี่แล้วก็ในรายละเอียดเพิ่มเติมก็มีการพูดถึงเรื่อง การละเมิดสิทธิต่างๆนานานะ นี่ แล้วเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ภาพที่ไปที่เยอรมันเนี่ยก็มีมุม สบายๆก็มีโพสต์ภาพกับจักรยานนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่นะ
ฮะคุณหมิวบอกว่าอะไรนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่ไหม
เฮ้ย <laughs> นิยามของเราไม่เหมือนกันนะ
<laughs> เซ็กซี่
ผมยังใช้คำว่าน่ารักนะ
เหรอ
จะไปขั้นเซ็กซี่เลยเหรอ
ไปโชว์ผิวไงโชว์ผิวเยอะ
นี่นะแล้วก็ล่าสุดหลังจากนั้นก็มีการโพสต์ภาพนะอีกภาพหนึ่งนะที่นอนอยู่บนเตียงมีหนังสือนะเธอก็บอกว่าเนี่ย ช่วงป่วยโควิดเนี่ยทำให้ได้อ่านหนังสือ นะ The New World Order
อ๋อเหรอ
ก็โชว์หน้าปกหนังสือเป็นหนังสือของอาจารย์ปิติศรีแสงนาม
อ๋อ
จำได้ไหมอาจารย์ปิติศรีแสงนามก็คือคนที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะ วิพากษ์วิจารณ์กองทุนคณะก้าวหน้า
อืมอืม
ที่ไปสนับสนุนบอร์ดเกมอ่ะ
ปัตตานีอันนั้นน่ะ
นะเป็นเกมการ์ดอ่ะ
ค่ะ
นะเป็นภาพการ์ดเล่นเกมอ่ะ ที่มีเรื่อง ปาตานี Colonial Territory
นี่ไง
ในอาจารย์ปิติศรีแสงนาม
ค่ะ
คนนี้แหละ ที่เคยวิพากษ์ให้ หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยไปดูซิ ว่าทำไมถึงทำแบบนี้เพราะอะไรเนื้อหาในการ์ดเกมเนี่ย มีการพูดถึงนะวิธีการทรมานนะเอ็นร้อยหวายอย่างเงี้ยซึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยได้มีการศึกษาแล้วว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงนะ รวมไปถึง พื้นที่ในเชิงประวัติศาสตร์ปาตานีเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับสงขลา
อ
นะแต่ทำไมในเกมเนี่ยถึงได้เอาไปพันถึงด้วย
ื ม ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือเป็นประเด็นซีเรียสนะ แต่เนี่ยคุณเจี๊ยบโพสต์ภาพนี้เป็นภาพหนังสือ บอกว่าเนี่ยมีเวลาได้อ่านหนังสือโอ้นอกจากอ่านหนังสือแล้วก็ไปฟังอาจารย์ปิติศรีแสงนามพูดบางเรื่องบ้างเถอะ
<chuckles> ใช่
ไม่ใช่ไปอ่านหนังสือท่านอย่างเดียวไปดูเรื่องที่ท่านเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกคุณน่ะ
ค่ะ ไหนๆมีเวลานะ
ที่ทำแล้วมันไม่เหมาะสมนั่นน่ะมีเวลานั่นน่ะเห็นไหมจะได้คิดได้นะ อ้าวอันนี้ป่วยลืมไปนะ <laughs> หายไวๆหายไวๆ
<chuckles> หายไวๆค่ะคุณเจี๊ยบ
นึกขึ้นได้เพราะว่าคุณเจี๊ยบได้โพสต์ภาพหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ปิติศรีแล้วขายดีมากนะ
ค่ะ
พิมพ์แล้วขายดีมากหนังสือวิชาการในบ้านเราเนี่ยที่จะขายดีๆเนี่ยขายไวๆเนี่ยยาก อย่างของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ขายดีพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว 3-4 ครั้งแล้วอะเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน นะข้อเท็จจริงที่มีการบิดเบือนเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์คุณเจี๊ยบสนใจอ่านบ้างไหม นะอ่านซื้ออ่านบ้างของแบบนั้นนะ
จริงๆตอนนี้มีเวลาว่างน่าจะอ่านนะ
ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคือพฤติการในขณะนี้มีบางกลุ่มพยายามที่จะไปเป่าหูว่า โจมตีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นอดีตพระมหากษัตริย์ ไม่ผิด 112 คุ้มครองเฉพาะพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน นะมีการไปบิดเบือนไงจริงๆนี่ไม่ใช่
ค่ะ
มีคำตัดสินล่าสุดศาลอุทธรณ์ตัดสินคนที่ไปจาบจ้วง ไปวิพากษ์เศรษฐกิจพอเพียง แต่เพื่อโจมตีดูหมิ่นรัชกาลที่ 9 ศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าผิด 112 แล้วจริงๆไม่ใช่แค่ครั้งแรกถ้าเราย้อนกลับไปดูนะเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาวางบรรทัดฐานเอาไว้แล้ว ดูหมิ่นอดีตพระมหากษัตริย์ ผิดมาตรา 112 นะ ในคำพิพากษาฎีกา 6374/2556 นะเคยตัดสินเอาไว้แล้ว เนี่ยฮะ คำพิพากษาเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า บทบัญญัติม.112 เนี่ยไม่ได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งยังครองราชย์อยู่ในขณะกระทำความผิดหรือไม่ และก็ไม่ได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์ที่ถูกกระทำจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยังครองราชย์อยู่ เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่าบทบัญญัติดังกล่าวมีลักษณะอยู่ในลักษณะ นะหนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร แสดงให้เห็นว่าแม้การกระทำความผิดจะกระทบต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทเพียงพระองค์เดียว ย่อมมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
อืม
อยู่ในหมวดความมั่นคงไง ประเทศไทยปกครองโดยพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สร้างเริ่มตั้งแต่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจนกระทั่งระบอบประชาธิปไตยซึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชน แต่พระมหากษัตริย์ก็ยังคงได้รับความเคารพสักการะ ให้ทรงเป็นพระประมุขของประเทศเป็นจอมทัพไทย กฎหมายที่ผ่านรัฐสภาโดยฝ่ายนิติบัญญัติการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง การดำรงตำแหน่งกระทำโดยการสืบสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบาน ทำให้พระมหากษัตริย์จะสืบทอดทางสันตติวงศ์ทางสายพระโลหิตติดต่อกันมาโดยเฉพาะราชวงศ์จักรี แล้วเนื้อความสำคัญในคำพิพากษาศาลฎีกานี่บอกเลยว่า ด้วยเหตุนี้การที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์จะต้องครองราชย์อยู่เท่านั้น ผู้กระทำจึงจะผิดมาตรา 112 แม้จะกระทำต่ออดีตพระมหากษัตริย์ซึ่งสวรรคตไปแล้ว ก็ยังเป็นความผิดตามบทกฎหมายดังกล่าว การหมิ่นประมาทอดีตพระมหากษัตริย์ย่อมกระทบถึงพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันที่ยังคงครองราชย์อยู่ ดังจะเห็นได้ว่า คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ หมิ่น รัชกาลที่4นะดังจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระอัยกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ในขณะที่มีคำตัดสินฎีกานี้ออกมา หากตีความว่าพระมหากษัตริย์ต้องเป็นองค์ปัจจุบันที่ยังทรงครองราชย์อยู่ ก็จะเป็นช่องทางให้เกิดการละเมิด หมิ่นประมาทให้กระทบต่อพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันได้
อืม
ดังได้กล่าวในเบื้องต้นมาแล้วว่าประชาชนชาวไทยผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอด อย่างถ้าเราดูภาพวันนี้ ที่ประชาชนเดินทางไปเฝ้า รอรับเสด็จในหลวงรัชกาลปัจจุบันประชาชนไปทำบุญประชาชนไปกราบสักการะพระบรมรูปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีความผูกพัน กับพระมหากษัตริย์นะแม้เป็นอดีตพระมหากษัตริย์ก็ตามเห็นไหมฮะ ศาลฎีกาเนี่ยจึงได้บอกเอาไว้เลยแล้วเป็นจริงแล้วก็สะท้อนตอกย้ำจริงในวันนี้เลย นะประชาชนชาวไทยผูกพันกับสถาบันกษัตริย์มาตลอดแม้จะสวรรคตไปแล้ว ประชาชนก็ยังเคารพสักการะ ยังมีพิธีรำลึกถึง โดยทางการ จัดพิธีวางพวงมาลาทุกปี ดังนั้นหากมีการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว ก็ยังกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชน อันจะนำไปสู่ความไม่พอใจและอาจส่งผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรได้ นี่คือคำตัดสินศาลฎีกาที่วางบรรทัดฐานไว้ ในคำตัดสินพิพากษาฎีกา 6374/2556 ตั้งแต่ปี 2556 แล้วฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปบิดเบือนเอาไปหลอกเด็ก หวังจะให้เด็กจาบจ้วงโจมตีในหลวงรัชกาลที่ 9 อ้างว่าไม่ผิดหรอกเนี่ย โกหกหมดเท็จ
ค่ะ
แล้วหวังหลอกใช้เด็กให้ไปติดคุก แล้วพวกตัวเนี่ยก็จะได้อาศัยเป็นเครื่องมือเคลื่อนไหวอีก คนที่ทำอย่างนี้นะเลวบัดซบมาก
อืม
รู้ทั้งรู้มีความรู้ทั้งมีความรู้แต่ขี้ขลาดตาขาวอยากจะทำเลวไม่กล้าทำเอง
ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
ไปหลอกเด็กให้ทำ
ค่ะ
แล้วใช้เด็กเป็นเครื่องมือเอามาเคลื่อนไหวอีกทีนี้ จงรู้ไว้ใครที่ทำตัวแบบนี้ เลวบัดซบมาก ชั่วร้ายมากนะแล้วมันมีอยู่จริงด้วยนะอันนี้ขออนุญาตเอาความรู้ข้อเท็จจริงเนี่ย เอามาบอกกล่าวกันนะ